ตั้นหมาชายแดนหอนยังไง
กลับบ้านไปหาครอบครัวก็ไม่ได้ วิญญาณก็ติดวนๆเวียนๆอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชม นอกเหนือจากสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ว่าเราได้ยินอย่างเสียงหมาแล้วเนี่ย สิ่งที่มองไม่เห็นแต่ได้กลิ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือกลิ่นศพค่ะทั้งชาวบ้านที่พี่ต้นบอกว่าจะกินข้าวไม่ได้
ใช่เหรอลูกหมาชายแดนหอนอย่างนี้เหรอ
แล้วตัวแม่ทัพภาคที่สองเอง
หอนยังไงลูก
เมื่อวานนี้ที่ท่านลงพื้นที่ ท่านบอกหืมของจริงท่านเองได้กลิ่นกับตัวเองเลยค่ะ
กินศพมันตีขึ้นมาหมองนี้บ่
ใช่เหรอลูก หมาชายแดนหอนอย่างนี้จริงๆเหรอลูก ใช่เหรอลูก ฮิลตันหมาชายแดนหอนอย่างนี้จริงๆเหรอลูก
เมียนเหรอบ่ยังบ่เมียนเลย อันนี้จักศพข่าวๆบ่ฮู้
ไหนหมาชายแดนหอนยังไงลูก
อืม ที่ว่าอยู่
หอนยังไงลูกหมาชายแดนหอนยังไง หอนยังไง
พี่กัมพูยืนยันให้ว่าเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ พี่กัมพูหัวหน้าพรรคไทยรวมพลังนะคะ
ไหนให้โต้งโต้งสอนก่อน
ในขณะที่เดินลาดตระเวนดูช่วยในพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนของจังหวัดอุบลราชธานี
ให้โต้งสอนก่อนหมาชายแดนหอนยังไง
ยืนยันเลยว่ากลิ่นศพเนี่ยตีขึ้นมาแรงมากๆเพราะว่ามีทหารเขมรเสียชีวิตอยู่ตรงฐานปฏิบัติการ
เออให้โต้งสอนหอนก็ลูก ใช่เหรอลูก
แล้วเขาไม่มาเก็บไปอ่ะคุณผู้ชม คือเราเปิดโอกาสถอดชุดออกมาแล้ว เอาคุณก็มาเก็บไปสิคนของคุณน่ะ ไม่ต้องกลัวไม่มา ก็ปล่อยทิ้งเอาไว้แบบนี้ จนเนี่ยพี่เขาพาไป
เฮ้าเดี๋ยวนั้น
อ่ะเขาเห่าอันนี้เขาไม่ได้เรียกหอน
ขุดเข้าไปดู เห็นชุดอะ โอ้ชุดไทย
หายเลย
หายอันนี้ค่ะอันนี้เขา
หายเลย
ซากก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะแต่กลิ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
เรียกเกี้ยวกาดลูกเขาไม่ได้เรียกหอน
ต่อให้ปลูกต้นไม้ล้อมป่าช่วยกันฟอกอากาศแค่ไหน
หอนนะต้องยังไง หอนยังไงลูก
ไม่ช่วยเลยค่ะ